ห่างหายไปเสียนานกับคลิปการจัด full team ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะพาไปจัดยอดทีมอเมริกากับ full team บาร์เซโลนาในงบ5แสนล้าน ID Game by at o บริการรับซื้อและขาย ID เกม FC Online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่อัปเดตตลอดแถมมันมีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายากสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นสนามกันด้วยกับคลิปการจัดทีมบาร์เซโลนาในงบ5แสนล้านนั่นเองหรือน้องๆอยากดูทีมไหนงบเท่าไหร่เนี่ยลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยละกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกเลยว่ากว่าจะจัดแต่ละตำแหน่งลงตัวเนี่ยเรียกได้ว่าทางเลือกมันมีมากมายเลยสำหรับบาร์เซโลนาซึ่งวันนี้เนี่ยเราเลือกเป็นแผน 4-2-1-3 หรือ 4-3-3 นั่นแหละแล้วแต่เราจะเรียกนั่นเองนะครับแต่มองกันนะครับว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งคือเราเลือก AI ปีที่ดีที่สุดแล้วนั่นเองเท่าที่จะเป็นไปได้ในงบ5แสนล้านซึ่งถ้าใครมีคิดว่ามีตัวที่ดีกว่านี้หรือต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนเนี่ยแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้กันได้เลยนั่นเองนะกองหน้านี่เราเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากเชอรี่อองลีหนึ่งเลยเนี่ยทำไมหลายๆคนหนึ่งเรื่องอองลีเพราะว่าหนึ่งเลยอองลีเล่นง่ายวิ่งทะลุช่องง่ายเพราะอย่าลืมว่า80%คนที่เล่นเกม FC Online เนี่ยส่วนมากเป็นสายทะลุช่องอยู่แล้วนั่นเองนะครับปีกซ้ายปีกขวาวันนี้เลือกเป็นฐานะของเดมเบเล่กับเปโดอาจจะขัดใจหลายๆคนหน่อยละกันนะครับซึ่งพี่รู้สึกว่าเปโดพลังมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่อย่างน้อยๆเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันเป็นนักเตะที่มีความเร็วและวิ่งเร็วมากๆด้วยนั่นเองนะครับฝั่งซ้ายเราเลือกเป็นฐานะของโอซุมะเดมเบเล่เป็นปีกฝรั่งเศส2เท้าอยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้เลยฮะตรงนี้ทุกคนอาจจะแบบว่าเสียงแตกเอ้ยพี่ตำแหน่งกลางลูกโอ้โหโยนันครับโอ้โหนักเตะเทวดาโรนัลดินโญ่ทำไมพี่ถึงเลือกใช้ฟาเบกัสเอาจริงๆเนี่ยฟาเบกัสถือว่าเป็นม้านอกสายตาที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามซึ่งพี่รู้สึกว่ามันเล่นดีมากๆเลยนั่นเองนะครับก็ลองดูว่าในคลิปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะตำแหน่งกลางรับ2ตัวเราเลือกเป็นฐานะของเซจิโอบุสเกตยืนคู่กับฐานะของอีไคกุนโดกันนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกนะว่าแผนนี้เนี่ยทำไมถึงต้องเลือกกุนโดกันเพราะอย่าลืมว่ากุนโดกันเนี่ยมันสามารถเล่นเกมรับและเป็นเกมรุกในปัจจุบันได้ด้วยนั่นเองซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยพี่กำลังคิดว่าเอ๊ะหรือจะเป็นทางหน้าของแฟรงกี้เดจองดีซึ่งแฟรงกี้เดจองในเกมรับพี่ยอมรับเลยว่าโอเคแต่ว่าเป็นแบบว่าทำเกมรุกหรืออะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าการทำเกมรุกของกุนโดกันเนี่ยมันจะดูดีกว่าทางหน้าของแฟรงกี้เดจองก็เลยทำให้ทางนี้เนี่ยเราเลือกเป็นกุนโดกันนั่นเองนะครับคู่เซนเตอร์วันนี้เราเลือกเป็นทางหน้าอาราโคกับคุนเด้ก็น่าจะเป็น2กองหลังที่ดีที่สุดของบาร์เซโลนาแล้วด้วยนั่นเองครับเพราะว่า2คนเนี่ยมีความสูงมีความเร็วเวลาพลิกตัวค่อนข้างได้เปรียบนั่นเองนะครับแบ็กซ้ายวันนี้เราเลือกชอร์ดี้อัลบ้าครับโอ้โหนี่ถ้าใครไม่ได้ดูรีวิวแยกเนี่ยสามารถไปดูได้นะครับจอร์ดี้อัลบ้าเนี่ยถือว่าบวก8เล่นตอนนั้นโคตรเก่งก็เลยติดใจติดทีมนี้มาด้วยแล้วกันครับแล้วก็ตำแหน่งแบ็กขวาครับเราเลือกเป็นทางด้านของจาวกาเซโลอยู่แล้วเลือกใครไปไม่ได้ซึ่งถ้าใครเป็นคนที่แบบว่าชอบเล่นเกมรุกในเวลาเดียวกันเราสามารถจับทางด้านของกาเซโลมายืนคู่กับกุนโดกันแล้วแบ็กขวาเราหาทางด้านตัวอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นทางใครเซเกนนั่นเองปีฮอตบวก8นั่นเองนะครับก็งบหมดพอดีในงบ5แสนล้านเดี๋ยวเราพาไปซื้อนักเตะข้างในเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงกันเลยครับเรียบร้อยเราเลือกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีทั้งหมดตีตัวอะไรบ้างเนี่ยคืองบเรามี5แสนล้านคือเราก็ซื้อไปบางตัวแล้วนั่นเองงบนี่มีประมาณ5แสนกว่าล้านนั่นเองก็ทำให้แบบเราเหลือมา 20,000 ล้านแล้วก็การซื้อขายนี่เลยฮะเราซื้อมาเป็นบางตัวเรียบร้อยแล้วนั่นเองก็ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ทางหน้าฟาเบกัสกับเดมเบเล่ก็ก่อนอื่นเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปจัดทีมตอนซื้อเสร็จกันเลยครับผม เรียบร้อยครับแผนแท็กติกกับบาซ่าในงบ5แสนล้านแล้วคัดทุกตำแหน่งด้วยครับผม นี่เลยครับก็หลายๆคนเอ๊ะเนี่ยมันปาเบกัสไทยบวก4ครับพี่ตั้งเป็นอาทิตย์แล้วไม่มีใครปล่อยเลยนะฮะก็เราต้องเรียกว่าเราต้องประหยัดงบกันเลยนั่นเองนะครับก็จะเป็นแผน 4-2-1-3 กับแท็กติกก็จะเป็นประมาณนี้ก็ลองไปปรับลองไปจูนกันดูแล้วกันนะครับหรือใครที่มีชื่นชอบตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปสาธิตให้ดูว่าเนี่ยในทั้งหมดนี้เนี่ยลองไปเล่นดูแล้ว AI มันจะดีตามที่แบบว่าแต่ละตำแหน่งที่เราเลือกมาลงจริงๆหรือเปล่าหรือถ้ามันมีอะไรตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันเดี๋ยวตามไปดูว่าการเล่นเนี่ยจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนตามดูเลยครับมาครับแมตช์แรกของบาร์เซโลนาวันนี้เนี่ยเราจะให้ทางด้านเชสฟาเบกัสนี่เป็นจอมทัพเลยก็ว่าได้ขึ้นเกมอะไรเกี่ยวกับฟาเบกัสทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามานอกสายตาคนนี้จะทำให้เราผิดหวังหรือเปล่าฟาเบกัส ฟาเบกัส ฟาเบกัสฟาเบกัสโอเคเล่นเกมรับครับจอร์เดียบาฝั่งซ้ายครับ บุสเกตดักบอลอยู่บุสเกตโอเคดักบอลสวยครับกุนโดกัน เปลี่ยนเกมรับเป็นเกมเอาแล้วเปโดโรเกตเปโดโรเกตมาเลยครับเปโด ข้างในมีฟาเบกัส ฟาเบกัสโอ้โหเอาแล้วครับจังหวะแรกครับแหมมีล็อกกับจังหวะหนึ่งครับตามสไตล์เขาอยู่แล้วฟาเบกัส เอาละเปโดต่อส้นมาเปโดต่อส้นมา เปโดต่อส้นมาเปโด เปโดโอ้โหโดนจิ้มไม่ได้ครับมาเจ้าที่กาเซโลเจอกับรัดฟอร์ดโอเคสบายกาเซโล กาเซโลโอ้โหสบายจัดครับกาเซโลอองลีเอาแล้วก็อองลี เปิดมาเดมเบะโอ้โหเป็นไงนะครับแหม ทีเล่นทีจริงครับรัดฟอร์ดเจอบุสเกตอีกแล้วบุสเกตนี้ผมบอกแล้วบุสเกตนี้ทีเด็ดผมอีกแล้วนะตัวนี้ ละอองลีอองลีสวยครับอองลีมาที่โรดิเกตครับ โรดิเกตหมุนมาก่อนหนึ่งทีเอ้า โหลโอ้โหติดติด โอ้โห ลูกนี้ถือว่าโลได้ดีเลยครับลาบุสเกตเจอกับราชีอีกแล้วครับรัดฟอร์ดเจอคุณเด้หน่อยครับคุณเด้ออกมารับเกมต่ำครับอ้าวเราโยนบอลไปงี้เสียเหลี่ยมครับ ที่คุนโดกันครับ กุนโดกันปะโอ้เลือกไปจ่ายอย่างงี้มันง่ายไปหน่อยเดมเบเล่ครับ เดมเบเล่จิ้มมาก่อนเปโดโรเกตเปโดโรเกตมาเองครับออกไปอองลี เปโดโรดริเกสครับผมแม่ออกไปอองลีออกไป เรียบร้อยครับ1-0ครับเปโดโรดริเกสครับลูกนี้โอ้โห จ่ายตัดหลังไปเลยครับฟาเบกาคือจอมทัพอยู่แล้ววันนี้เราให้เขาเลยครับนี่เรามีบุสเกตยืนแดนกลางนี่เราอุ่นใจนะครับ อุ่นใจอยู่แล้วครับบุสเกตโอ้โหเราล่างโล่งเป็นทุ่งครับโล่งเป็นทุ่งเลยครับรัดฟอร์ดเจอกาเซโล รัดฟอร์ดเจอคานเซโลเบียดโอ้โหสบายบือเลยครับเดเมเล่ อองรีเอามาละเรียบร้อยลูกนี้เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยอองรีสมิธชาวครับไม่เหลือครับ2-0ครับโอ้โหเป็นไง การขึ้นเกมเป็นไงเชดฟาเบกัสจาวกาเซโรนี่คือของจริงนะครับ ลาบุสเกตนี่หลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันตัวใหญ่มันเล่นยากที่จริงเล่นง่ายจัดนะครับทางด้านของเซจิโอบุสเกตนะครับเอาละครับมาที่แบ็คแฮมล็อกกลับมาต้องล็อกกลับไปเพื่อเปิดครับไม่ได้ครับ เสร็จคุณเด้ครับเอาละครับเปโด ฟาเบกัสแล้วไหลออกมาข้างล่างมา killer pass โอ้สวยๆโอ้โหมาเลเซียบังไม่ได้ก่อนครับ ถ้าไม่บังมีก็เรียบร้อยฟาเบกัสโอ้ตัวใหญ่อยู่แล้วครับโฉบบอลมาได้ไหลมายิงสิเอาแล้วเดมเบเล่ เรียบโอ้โหลูกนี้ บอลไม่เข้าข้อเงี้ยครับโอ้โหฟาเบกัสนี่คือแบบว่าตัวใหญ่แล้วจิ้มบอลได้ดีเลยนะครับเจอกาเซโลไม่ให้ด้วยไม่เอาดูกาเซโลครับ ของจริงครับกาเซโลฟาเบกัส เห็นอองลี เห็นโอ้โหแล้วดูการ killer pass ครับ ไหลเบาๆให้ ปั่นหอเองแล้วโอ้โหฟาเบกัสครับตอนนี้ assist ไปเยอะนะแต่ว่าชื่อบน scoreboard ยังไม่มีครับ ลองดูครับ คุณเด้เอาสวยครับคุณเด้ สวมเบอร์9ครับวันนี้ อ้าวมาอีกแล้วครับ อ้าววืดนะวืดนะวืดวืดวืดเอ้ยอ้าว เฮ้ยเอาฟ้าเอาละครับ ฟรีคิกลูกนี้ต้องหวังพึ่งเชสฟาเบกัสเลยครับชื่อบน scoreboard ลูกแรกของเขาฟาเบกัส ลูกนี้น่าจะไม่เหลือนะครับ จากสัญชาติตะ อย่าเอ้ย ลืมกดปั่น กันลูกนี้ เสียดายเลยครับ บังก่อนครับ <coughs> บุสเกตครับบุสเกตเปโด กุโนกันไหลมาให้เลยอองรี หมวนสวย ม้วนสวยก็เรียบ ร้อยครับโอ้โหลูกนี้โหม่งย้อยๆครับโอ้โหเป็นไงอองลีครับพลิกตัวจังหวะเดียวนี่แหละครับแนะนำว่าอย่าลืมไปหาใส่ first touch กันด้วยนะเวลาจังหวะแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างจับบอลค่อนข้างได้เปรียบนั่นเองนะครับมาดูกันแมตช์ที่2กันบ้างครับหลังจากแมตช์แรกฟาเบกัสเรียกได้ว่าเป็นจอมทัพเลยครับมาดูแมตช์นี้ว่ายังจะเป็นจอมทัพหรือว่าจะเป็นตัวจบสกอร์ดูบ้างครับยังไม่ให้ครับโอ้โหป๊อกกี้ ป๊อกบา สวยครับคุณเด้ ดักได้เอาแล้วเปโด ไปแล้วครับโอ้โหเปโดลูกนี้ไม่ให้ครับคือโอ้ เล่นกันแบบง่ายๆเอาเสร็จคุณเด้ครับ เฮ้ยโอ้โหลูกนี้ ประกบตัวก่อนครับประกบตัวก่อน ในมียังไม่ให้เราล่างมีเอาแล้วจออุ้ย โอ้โหอันตรายครับเอาบาถือว่า ใช้ได้ครับลูกนี้ล้ำหรือเปล่าเหมือนจะไม่ล้ำครับเอาละเปโด เปโด คืนมาก่อนกุโนกัน ฟาเบกัสโอ้โห เอาละครับแถว2นี่คือยิงได้ลุ้นเลยนะเชฟฟาเบกัสครับ เชดฟาเบกัสเปิดเรียบร้อยอองรีสมิธชาวครับโหลูกสูตรครับ ฟาเบกัสตบมาที่เปโดแล้วหยอดเข้าไปอองรีโหม่งไม่พลาดครับนี่แหละครับเพชรฆาตที่เล่นลูกทั้งกลางอากาศแล้วก็ลูกภาคพื้นได้ดีครับเชอรี่อองรี สวยงามครับ โมดิตมาเดมเบเล่พาบอลขึ้นมาเองก่อนนะเดมเบเล่แล้วไหลคิลเลอร์พาร์มาลูกนี้เปโดโอ้โห ลูกนี้บอลจวนตัวเอาละครับฟาเบกัสขอเปิดเข้าไปได้ลุ้นหน่อยครับฟาเบกัส เรียบร้อยครับเรียบร้อยอองลีอีกแล้วครับลูกสูตรจากฟาเบกัสอีกแล้วครับ โอ้โหลูกแรกนี่ก็จากเปโดเปิดไปลูก2เปิดเข้าไปลุ้นเองแล้วบอลมาตกที่อองรีก็จักรยานอากาศเข้าไปก็ไม่เหลือแล้วครับ2-0ครับมีครับเปโด จากคันเซ ยังไง โอเค เปลี่ยนจากลุกเป็นรับครับมาแล้วให้อองลีไปเลยครับเอา ฮึบเริ่มเดี๋ยวลูกนี้ชิปก็ไม่เหลือแล้วครับโอ้ เวลาจะชิปอย่างนี้นะต้องรอจังหวะผู้รักษาประตูวิ่งมาสไลด์เราพอดีนะไม่งั้นผู้รักษาประตูจะกระโดดรับแบบนี้ได้นะครับดูฮะ ปุ๊บไหนเขาจะล้มไปพอดีครับแล้วลูกนี้ก็ชิปก็เรียกได้ว่าทำได้ดีครับแฮตทริกไปเลยครับแมตช์นี้ครับเทอรี่องรี ฟาเบกัส เอา ลูกนี้ ฟาเบกัสยิงเรียบโอ้โห ทุกลูกที่ฟาเบกัสยิงนี่ถือว่าบอลเข้าข้อเข้ากรอบลูกที่3โอ้โห เราเป็นลูก set piece ทั้งนั้นนะครับที่ฟาเบกัสพี่บอกแล้วว่านี่แหละคือตัวมานอกสายตาที่หลายคนมองข้ามนี่นะครับเชสฟาเบกัส RTN ครับ Returnes ครับโอ้โหแล้วดูครับ เปิดนี่เหมือนกับล็อกหัวกองหลังเลยครับโอ้โห สุดจัดจ่ายกระจกก็เสร็จคุณเด้ครับเอ้าเฮ้ย อาราโจ โอ้โหง่ายไปหน่อยครับลูกนี้จะตบในครับดักอยู่แล้วครับเอาบ้า แล้วมาครับฟาเบกัส ไปเลยครับบูสเกต มาแล้วครับ คืนมาก่อน ฟาเบ กาสโอ้โห ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นจอมทัพนั่นแหละครับดีแล้วอย่าไปฝืนเลยครับเพราะว่ายิงทีไรนี่ติดขัดติดขัดเดี๋ยวจะยิงแบบติดติดแต่ว่าเป็นคนการเชื่อมเกมถือว่าครบ 100% เลยนะสำหรับเชฟฟาเบกัสนะครับก็ลองไปเล่นดูแต่ว่าเก่งจริงครับคนนี้ แล้วก็น่าจะออกเลยหรือเปล่าครับ เนี่ยถ้าฟาเบกัสบวก5นี่คือรู้เรื่องเลยนะเนี่ยโอ้โหมันเล่นได้หมดเลยแล้วในแนวรุกนะครับเนี่ย แล้วประวัติเนี่ยคือเชลซีบาร์เซโลนาอาร์เซนอลเนี่ยควรจะมีเขาติดทีมไปด้วยนะครับ เขาน่าจะออกโอเคน่าจะออกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับบาซ่าในงบ5แสนล้านก็เรียกว่าเป็น full all star แล้วกันครับอาจจะไม่ได้ชุดปัจจุบันหรือชุดที่เก่งที่สุดแต่ว่าเรียกว่าเป็นชุดที่ลงตัวที่สุดสำหรับพี่แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆในคลิปหน้าเนี่ยใครที่อยากให้พี่ผมแบบว่ามี M ล้วนพี่จัดให้หน่อยได้ไหมคือตอนนี้เนี่ยพี่รับจัดหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการจัดแผนจัดแท็กติกหรือไม่ก็เป็น M ล้วนสามารถทักไปที่เพจเส้นสนามของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยคลิปหน้าอยากให้จัดเป็น full team อะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้เจอกันราตรีสวัสดิ์ครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ